ประเพณีของไทยไม่ต้องจาง นุนอาทิเชื้อลัทธิอันธพาล มันมาบ้านของเรา หนักแผ่นดิน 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 คนชาติ ไทย ในเก่ากาล ถูกเขา นานแย่งใจ เราเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทย อยู่อย่างเสรี มาสยามทรงจำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ไม่ใช่ ไป จับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครอง ของไทยเราสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแล้ว ในเผ่ากา ถูกเขา เราแย่งใจ เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครอง ของไทยจงสู้ตาย
สันติภาพเอ่ย สันติภา พ สันติภาพ
ชั่วในตัวฉัน โยมประจักษ์เข้าใจไหม โยม ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอาตมาอยากจะขอเชิญชวนพวกเรา มานั่งตรวจสอบความชั่วในตัวฉันกันดูดีไหม ว่า มีอะไรที่เป็นความบกพร่องความไม่ดีจนถึงขั้นความชั่วในตัวฉันเนี่ยและเราลองมาตั้งใจกันดีไหมว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยฉันจะตั้งสัจจะจัดการกับความชั่วในตัวฉันให้จงได้ จังสิแค่เพราะท่านพูดแบบนี้อาตมาก็รู้แล้วว่าจริงๆมันเป็นอนิจจังแม้กระทั่งความบกพร่องความผิดพลาดความไม่ดีของเราเนี่ยที่สุดมันก็เป็นอนิจจัง โยมไปจะเข้าใจไหม อาตมาก็เลยตั้งใจว่าจะทำให้ความบกพร่อง เป็นอนิจจังคือจะให้มันไม่เที่ยงให้มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงและหมดไปในที่สุดจริงไหมโยม เอารัฐบาลชินวัตรเนี่ยไม่ให้มีแผ่นดินอยู่
ใช่ทั้งตระกูล
ตั้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้งตระกูลครับหมดเลย
ทั้งตระกูลหมดเลยเหรอ
และก็ทั้งรัฐสภาด้วยครับ
ฮะ
ทั้งรัฐสภาด้วย
ทั้งรัฐสภาด้วย ก็โอเคเถอะตบะแบบนี้ก็ดีอยู่หรอกแต่ตอนเราจะได้มีกำลังจิตไปทำเรื่องนั้นไง ใช่ไหม เพราะนั้นก็เลยถามหนุ่มกดเบื้องหน้าอาตมาไหม นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ การเมืองโดยไม่มีหลักการ หาความสุขสำราญโดยไม่ยั้งคิด ร่ำรวยเป็นอกนิษฐ์โดยไม่ต้องทำงาน มีความรู้มหาศาลแต่ความประพฤติไม่ดี ค้าขายโดยไม่มีหลักศีลธรรม วิทยาศาสตร์เลิศล้ำแต่ไม่มีธรรมแห่งมนุษย์ บูชาสูงสุด แต่ไม่มีความเสียสละ นี่คือบาป7ประการในทัศนะของคานธี